ก็ผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูที่รักทุกคนกันด้วยเลยครับ สวัสดีมาอยู่ผมตูดเหมือนเดิมเช่นเคยเลยครับ มาตอนนี้ผมก็ได้มาลงเซิร์ฟต้นเกมนะครับ นี่แล้วผมก็วางแปลงบ้านผมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีคนมานะครับ แต่ไม่รู้แล้วก็รีบปิดไปก่อนนะครับ มาจากที่เราหาขายกันมานานนะครับวันนี้ผมก็ทำคลิปให้ทุกคนดูกันแล้วนะครับที่จริงผมก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเบอร์ทำงานนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ติดด้วยนะครับว่านายผมก็จะลงนะครับก็จะมาลงมาตรวจของสินค้าของผมเองนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้หยุดนะครับ นอกจากจะเลยหลังวันที่เอ่อสิบสี่ สิบห้าไปนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้หยุดวันไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็กัดฟันเอาครับพยายามทำคลิปแล้วจะบอกเลยวันนี้ผมก็จะเล่นแต่ลูกซองฮะอาจจะมีปืนมีอะไรมาปนมั่งครับ แต่ตอนนี้ผมน่ะจัดเซตปืนลูกซองมาแล้วครับ บอกเลยแรงจัดๆเลยครับ ถ้าให้แรงกว่านี้เราต้องไปเซิร์ฟส่วนตัวแล้วก็จะไปอัพซองมานะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจฟาร์มส่วนตัวครับขี้เกียจไปหาบอสหาไอตัวบอดี้ที่มามาอัพซองของเรานะครับ ก็มีขี้เกียจนะครับ แล้วก็ขี้ค้านทำด้วย <laughs> เพราะว่ามันกว่ามันจะดันได้ยากเลยทุกคน นี่ไปอยู่ไหน ผมทำประตูก่อนนะเดี๋ยวทำปืนลูกซองทำอะไรก่อนเรียกมาครับ แล้วก็ไปลุยกัน ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปไปดูกันครับ ถ้าผมเสียงแปลกๆไปนะไม่ต้องแปลกใจนะผมป่วยครับ <laughs> ป่วยครับช่วงนี้ไข้ระบาดครับ แล้วก็เสียงผมก็ไม่ได้ผิดปกตินะครับนี่ แล้วก็ผมป่วยไปด้วยครับก่อนหน้านี้นะครับ โอเคไปเราไปดูกัน แล้วผมก็เจอคนอยู่ข้างหน้าแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ ขี่ม้าเลยครับ แล้วผมก็ได้ปอนซองแล้วเอ้ย ปืนลูกซองครับบอกเลยว่าดูดูการลูกซองผมเนี่ย จะยิงภายในเม็ดเดียวสองเม็ดแตกเปล่าโดนนั้น มานัดที่สองไปโดนนัดที่สามแตกครับโอเคนี่แล้วก็ล่วงไปครับโอเคแล้วก็ได้ปืนกลเบามาดิผมเริ่มเกมมาครับปืนกลเบามาแล้วมันก็มีคนไปเปิดห้องม่วงนะครับตอนนี้ผมเลิกงานสี่โมงด้วยดินี่มันเยี่ยมนะผมเล่นตอนสี่โมงเดี๋ยวโหได้กลเบามาแต่ผมบอกเลยว่าผมจะไม่ใช้กลจะไม่ใช้อะไรเลยครับว่าเล่นลูกซองฮะแล้วก็ดีทุกคนมีม้ามาว่ะไอ้นี่มันใครปะมาบอกเลยลงดิไม่ไม่ลงใช่ไหมเปิดก่อนก็ได้โอ้โหตัวเต็มเลยนะทุกคนเจ็บหนักนั่นน่ะเฮ้ยเจ็บหนักไอ้ลงแล้วว่ะฟาร์มหาหรือเปล่าครับคนด้วยครับบอกเลยลงหลังนี้นี่สองเป็นร่วงครับนี่โอ้โหแล้วก็ได้กลเบาลูกซองแฝดมาแล้วก็ได้บงบอดี้แล้วก็เซ็ตกอกมานะครับสวยนี่ลงมาเติบโตแล้วครับโอ้โหตอนนี้เราก็ได้ของเยอะพอสมควรนะฮะไปกลับบ้านนะเหมือนผมจะเจอคนขี่ม้าอยู่ข้างหน้าผมครับวิ่งไปข้างหน้าผมแล้วอุ้ยอือโดนหัวด้วยโอ้โหเม็ดเดียวเลยครับล่วงเลยลูกซองผมลูกซองแฝดมาสวยโอ้ยดีนะผมยิงคมไปหน่อยนะนี่กลับบ้านกันจ้า แล้วก็ดูดีครับทุกคนผมก็เจอคนวิ่งอยู่ข้างหน้าผมด้วยครับแล้วผมเช็คชื่อเดี๋ยวมีสามชื่อนะไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับนี่ไงเห็นไหมสามชื่อทุกคน ผมต้องหาก่อน ว่าพวกนี้จะเป็นพวกเพิ่งลงหรือเปล่านี่โอ้โหแล้วผมยิงไปโดนนี่หัวเม็ดนึงโอเคแล้วก็ได้ลูกซองมานะครับแล้วก็ได้ของฟาร์มต่างๆนะครับแล้วก็นั่นเพิ่งลงครับแต่ผมหาตัวหนึ่งก่อนไม่ตัวหนึ่งอยู่ตรงที่ผมวนหาอยู่ผมจะไปเจอโอ้เจอแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงยินเสียงตีขึ้นนี่ไง หันหลังโอ้โหไม่ตาย ไม่ตำน้ำเปล่าเนี่ยนั่นเด้งเลือดครับโอเคแล้วก็เริ่มไปโอ้โหทุกคนดูดิผมยิงเม็ดเดียวเนี่ยเด้งเลือดเลยแต่ไม่ตายวะ <laughs> อะไรไม่เดีย จบเลยโอเคแล้วก็ได้ลูกซองมาสองกระบอกครับเดี๋ยวเราเก็บกลับบ้านก่อนกัน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมา raid บ้านในแถวเออแถวไบโอนะครับ นี่ไม่รู้ว่าบ้านใครเป็นคนสร้างไหมฮะ เราสร้างแบบประตูเดี่ยวด้วยครับ นี่ สร้างบ้านแปลกมากผมไม่รู้ว่าจะมีของอะไรอีกหรือเปล่าครับตามจริงผมปืนลูกซองยิงดีก็จบเลยครับแต่ว่าผมขี้เกียจครับเราต้องใช้ระเบิดครับเพื่อความ hardcore ครับนี่แล้วก็โดดขึ้นของไปดูว่ามีของอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ผมต้องการแค่อย่างเดียวก็เหล็กก็ได้ครับถึงของจะไม่คุ้มเยอะนะครับของต้องการเหล็กก็พอนะฮะ โอเค โอ้มันก็มีแต่ของที่เราใช้จำเป็นนะเนี่ยโอเคเหล็กหกร้อยโอเคสวยเราไปอัพบ้านนะแล้วก็ raid ไปกว่าไม่ raid นะเก็บเบิดไว้ เหมือนผมจะเจอใครไม่รู้อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยใช้ตัวกดเบาเปล่าครับที่มันยิงเนี่ยเดี๋ยวผมลองยิงมันดูกันเซตเต็มแล้วเนี่ย มาลงเลยกว่าโดนหนึ่งนัดโอ้เต็มเต็มสองนัดไม่โดนนี่เม็ดสุดท้ายนี่แล้วก็ล่วงไปโอ้โห แล้วก็ดูดีทุกคนผมก็ได้ของมันมากลเบาสองกระบอกแล้วก็ลูกซองนะครับแล้วก็ได้แร่ฟ้าแล้วก็ได้ไฮนะครับโอ้โหของเต็มตัวเลยแล้วแต่กี้ภาพมันตัดไปครับคอมผมดับครับไม่ใช่อะไรครับไฟตก ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาแถวบ้านนะครับผมผมไปเจอปืนใหม่ด้วยครับไอ้ปืนยิงกลนี่ไงเจอแล้วบอกเลยเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวนี่ <laughs> ตกข้ามมา โอ้โหแล้วก็ได้ของมา นี่ซองแฝดผมด้วยผมก็บวกการ skin ด้วยนะครับ skin นะเพราะว่า damage หกนะครับก็อาจจะยิงแรงหน่อย โอเคเราก็ได้ปืนใหม่มานี่โดนเม็ดเดียวจอดเลย <laughs> ไปเก็บของกันครับต้องบอกเลยของผมเต็มตัวจัดเลยนี่อย่างเยอะด้วยวันนี้ลงโซโล่นะฮะวันนี้ลงโซโล่กันครับ ถามว่าพี่ตาบีไปไหนนะครับพี่ตาบีแกโทรศัพท์ห้างครับ <laughs> หน้าจอกดไปติดครับรอหลังวันที่หกเจ็ดนะครับแกจะไปซ่อมนะครับ นะครับแต่เราก็รอทนรอไปครับ นะแต่อาจจะเล่นๆด้วยกันนะฮะตอนนี้ผมก็เล่นโซโล่เดี่ยวก่อนนะฮะ ทุกคนครับเหมือนผมเนี่ยจะเจอพ่อหนุ่มคนนึงสุดหล่อคนหนึ่งครับผมก็อยู่ข้างหน้าผมด้วยเนี่ยบอกเลยว่า แกไม่รอดแน่ครับผมรอจังหวะลงม้า นี่โดนม้าด้วยไม่รู้โดนคนหรือเปล่าครับแล้วก็สองล่วงครับโอ้โหแล้วก็ได้ซองแฝดมาครับแล้วก็ของเต็มตัวอีกแล้ว นี่ เจอแต่คนฟาร์มครับถือว่าดีนะฮะ ดูดิเหมือนก็เจอคนเดียวครับหน้าถ้ำเนี่ยนี่ขอปื้อสองเมตรนี่โดนหัวเต็มๆฮะไอ้นี่ดีกว่าโอเคแล้วก็ได้ซองมันมาเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนมาเลดบ้านตรงถ้ำบนนะฮะเพราะว่าเป็นบ้านไอ้ตัวตำนานนะครับ นี่แล้วก็แปะไป เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ นี่ประตูแตกครับก็โดดขึ้นบ้านเลยนี่อยู่ไหน เอ้ยอยู่ทางนี้ปืนกลด้วยเนี่ยนี่เม็ดเดียวร่วงครับ <laughs> นี่ดูดิแทบแทบแทบไม่ได้ยิงเลยแทบได้ยิงผมนิดเดียว นี่เราโดดนะครับตอนนี้เหมือนเราจะได้บ้านมาด้วยเนี่ย โอเคเอ้ยต้องยิงอันนี้ก่อนนะผมปีนขึ้นไม่ได้โอเค เหมือนมันจะเอาไม้ว่ะ นี่อุดไม่ได้หรอกนะจ๊ะ นี่เราก็ชาไปครับเหมือนจะมีตัวหนึ่งมาครับน่าจะไอ้บ้านด้านล่างครับ ผมตื้อไปก่อน จะมาเก็บของพี่เหรอ โอเคเก็บศพนี้ก่อนให้หมดแล้วก็ดูกันว่าศพนี้มีอะไรมีลูกซองครับ โอเคเดี๋ยวเรารีบเคลียร์ของดีกว่านะครับทุกคนเราก็เรียกว่าต้องรีบชิ่งหนีนะครับ ไม่งั้นเราอาจอันนี้ก็ได้ครับ แล้วก็บิวมันเนี่ย ไม่ล็อกด้วยนะครับถูกน้ำเราก็ต้องเก็บมานะครับเพราะว่าขี้เกียจไปกินน้ำแถวริมสระน้ำนะครับ <laughs> โอเคของก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ โอเคเหมือนจะมีม้ามั้งครับน่าจะเป็นตัวนู้นนะครับแล้วก็ปล่อยไปก่อนเราเก็บของไปครับ ไม่รู้จะปืนอะไรมาโอเคเดี๋ยวเก็บแค่นี้พอเราก็ไปกันนะครับจะดูของของนี้เป็นไหม น่าจะไม่มีอะไรครับ สายมือ นี่ไง นี่เราก็รวบไปครับ ปืนอะไรมาเนี่ย ขอดูของก่อนแล้วกันโอเคลูกซองแฝดนะครับไปกลับบ้านครับ ทุกคนครับเหมือนจะมีใครไม่รู้ครับวิ่งอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมันยิงฮอแตกครับไอตัวเดิมนี่ว่า มันมีสกาด้วยตัวนี้ผมจะบอกเลยมันฟาร์มเก่งมากไอตัวเนี้ยมันไม่ยิงนะเล่นฟาร์มอย่างเดียวนี่หัวเม็ดนึง ยืนได้ด้วยอย่างนี้โอ้โหปืนโคตรเยอะ <laughs> ปืนปืนไอ้สัส ป๊อบโอ้เคลียร์ของหมดเยอะหมดเนี่ยโอ้ของเยอะโปเกมอนดี้โปเกมอนแนนโอ้โหเก็บไปหมดไปกลับก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บไปครับ โอ้โหทุกคนแล้วก็จบเลยครับไอ้ลูกตุ๊ดมันมาเก็บของผมว่า ไอ้ชื่อจีนนี่ตอนนั้นครับไอ้คนไทยผมบอกเลยครับมันไม่กล้าให้ผมหรอกหนีผมรู้แล้วไอ้นี่เนี่ย แล้วก็หนีจริงด้วยครับไม่กล้าเล่นฮะ นี่ลูกตุ๊ดนี่ไงที่ว่าเป็นกระแสครับที่ว่าผมไปเล่นบ้านมันนี่ ลูกแงวะเนี่ยนี่เนี่ยไปดีกว่าครับปล่อยมันฮะ มันเก็บของไปแล้วแล้วมันก็ได้เครื่องบินไปแล้วครับปล่อยมันดีกว่า ตอนนี้มันก็มีสองตัวมาจากบ้านผมครับเหมือนจะมีตัวกลเบาตัวหนึ่งมาครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะเล่นหรือเปล่าเดี๋ยวผมก็เก็บไอ้ตัวบนก่อนครับผมไม่รู้ว่าตัวกลบนกลเบาเป็นตัวไหนครับ เดี๋ยวตัวนี้ก่อนกัน มานี่ขอบเม็ดเดียวแล้วก็ล่วงไปครับ แล้วก็ได้ซองมาเหมือนลูกซองกลเบาอยู่ด้วยชิบหายผมย่องก่อน นี่โอ้โหจริงผมเกือบตาย เหี้ย ถ้าจริงผมสวนเอาได้เนี่ยแต่โอ้โดนแตกครับดูดิเลือดแค่นั้นแค่นี้ผมล่วงไปนอนครับเราปล่อยไปดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็ได้อสกามานะครับผมก็จะมายิงไอ้สองตัวนี้โอ้โหลำบากผมก็ ตามไม่ทันมันนะ ม้าผมช้าด้วยครับต้องผมบอกเลยครับม้าผมเร็วผมก็อาจจะฆ่าคนที่เก็บฮอผมไปได้นะครับ ม้าผมช้าครับจะไม่ได้แต่งไม่อะไรเลยครับ นี่ ยิงไปครับนี่ โอเคแล้วก็ได้ซองมันมาสวย มันจะมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่ออกมาแล้วลูกซองใช่ไหมนี่แล้วก็ล่วงไปครับ แล้วเราเดี๋ยวเก็บของคนนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปเล่นซองเหมือนเดิมนะฮะไปดีกว่าครับเดี๋ยวบ้านนี้ผมจะเอาระเบิดบาเลตนะ ว่าของมันจะรวยจัด ครับตอนนี้ผมก็ได้กลับมาอีกรอบนึงครับผมก็ได้เอาฟาร์มาร์มานะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลุยต่อครับมันยิงกันเยอะดัวดีครับเพราะว่าผมไม่กล้าใส่กามาเดี๋ยวแตกครับ นี่ตัวเก็บของใช่ไหมมีตัวด้านหลังโอ้ สามสี่ตัวครับเดี๋ยวเราเคลียร์ทีละตัวครับเดี๋ยวถ้ามันไปเล่นเราก็ไปฮะเดี๋ยวผมจะรอไปเอาระเบิดด้วยนะครับทำระเบิดอยู่ตอนนี้นะเราก็ได้ซองมาระเบิดหนึ่งลูกสวยหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวไปเอาอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้อยู่ข้างหน้าครับ เหมือนของน่าจะอยู่ในบ้านไม้นะถ้ามันไม่ฟาร์มก็บ้านมันอาจจะแตกเพราะผมก็ได้นะครับ เราจะมาเอาของจากบ้านมันกันครับโอเคไปกันจ้าจะไปเอาระเบิดแป๊บ แล้วก็ดูดิเยอะด้วยสามสี่ตัวทุกคนปล่อยมันยิงก่อนนะครับปล่อยมันยิงกันนี่ยิงไป นี่แล้วก็ตบเลยนี่ นี่มือที่สามของเราครับเฮ้ยมือที่สี่ดิ โอเคเราเก็บของไปครับเดี๋ยวเราไปเลทบ้านมันดีกว่านะตอนนี้มันก็มีบ้านอยู่ข้างหน้าผมด้วยครับนี่บ้านนี้ด้วย บอกเลยแกไม่รอดแน่หรือแบบนี้เนี่ย นี่แล้วก็ตกขาม้าไป มาผมที่จะพร้อมจะแปะเบิร์มาแล้วครับก็ในบ้านเนี่ยสามตัวไม่รู้สามตัวสองตัวครับ นี่เปิดให้แปะให้หมดตามที่แปะแค่สี่ลูกก็จบครับ นี่กลับมันลือฮะ นี่เราก็ล่วงไปครับโอ้โหแล้วผมก็ซ้ำไม่ได้นะครับ ว่ามันตายตรงเตียงนอนพอดี เดี๋ยวรอเขาเนี่ยเกิดมารอบหนึ่งก่อน เกิดพอดีเราชุบก่อนนะครับดีนะมันมีชุบโอเคชุบแล้วก็ยิงเลยนี่ครับแล้วก็ได้กดเบามานะเหมือนจะมีตัวดึงใหม่ก็ เกิดเหรอเกิดเตียง สองเปล่านี่มาแบบนี้ก็โดนพี่ดิครับ สวยครับเราก็ได้ของมันมาเดี๋ยวซ้ำเลย โอเคเหมือนบ้านนี้จะไม่มีของอะไรครับน่ามีแค่ลูกซองกับปืนกลเบาซองสองกระบอกแล้วก็ซองสามกระบอกสี่กระบอกด้วย สวยเติบโตครับ ไปไปก่อน แล้วคนครับก็ดูกล่องผมนี่โอ้โหปืนเต็มเลยแล้วก็ได้ปืนมินิสกามาที่เราไปยิงไอ้ตัวที่มันยิงฮอนะฮะ ดีนะที่เราเก็บปืนมาได้ เหมือนจะมีใครไม่รู้มาบ้านผมเนี่ยสองตัวฮะใครวะเนี่ย แล้วผมก็ไม่ได้ใส่ล็อกด้วยประตูนี้ครับปล่อยให้คนเข้ามาฮะ <laughs> ปล่อยให้คนดีบ้านฮะแต่ไม่ใช่ฮะ ว่าผมกะว่าจะวางป้อมลูกซองทำบ้านกับดักด้วยครับโอเคแล้วได้ลูกซองมาส่วนตัวนี้เราตัวเปล่านะครับเราเช็คชื่อดูก่อนครับเพื่อการปลอดภัยเหมือนมีชื่อตัวหนึ่งนึงครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับปล่อยไปครับ ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาตามตัวชื่อจีนนะฮะเพราะว่าชื่อจีนเนี่ยมันมีปืนลูซี่นะครับมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันมาสองตัวด้วย ผมกะว่าได้เช็คชื่อสักหน่อยฮะ โอเคเหมือนพี่แกจะเล่นด้วยครับนี่เขาตกคาหัวไหม <laughs> ล่วงเลยครับนี่นี่ซ้ำไปเลยฮะ โอเคแล้วก็ดูของกันแล้วก็ได้ลูซี่ขึ้นมาครับสวยนี่ครับสิ่งที่เราต้องการนะครับเหลือตัวหนึ่งผมเชื่อว่าตัวนี้ต้องมีของหรือเปล่าเนี่ย อาจจะเป็นตัวเดินด้วยก็ได้ครับตัวเดินแบบว่าตัวเปล่านะมาโดดล่อให้เพื่อนๆอย่างเงี้ยก็เพื่อนจะมีปืนยิงนะฮะ นะครับ แล้วก็ต้องอ่านเกมให้ออกนะครับผมตามดีกว่าครับเพื่อความคล่องใจมันนะฮะ ไอ้ตัวนี้ไหวบ้านที่มันอยู่ตรงไหนวะนี่เราก็ล่วงไปครับ ซ้ำเลยโอเคโอ้มีซองจริงด้วยผมคิดว่ามีซองนะครับกลับบ้านกันครับเติบโตตอนนี้ แล้วผมเนี่ยก็ได้ทำการมาแถวหน้าท่าเรือครับผมก็มาแอบดูที่สองพี่น้องสกุลไหลครับผมไม่แน่ใจว่าจะเอาบ้านเนี่ยไปเอาอะไรเนี่ยผมส่องส่องดูครับส่องไปส่องมาครับมันเห็นผมเฉยฮะ เหมือนมันจะเอาผมด้วยครับสองตัว นี่ครับตกขาบ้านหนึ่งตัวครับแล้วก็เหลือตัวหนึ่งครับนี่ยอดเลยครับ น่าจะเป็นต่างชาติไทยพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นคนไทยฮะหรือว่าแคนพี่คนนั้นนะแต่ไม่ใช่ นี่ลูกซองด้วยซองสองตัวครับ นี่เราก็ยิงม้ามันเลยครับไม่ให้เล่นฮะโอเคแล้วก็เล่นซองมาโอ้สามกระบอกเลยเนี่ย สวย ไปครับตอนนี้ผมก็ได้เพื่อนมาเป็นต่างชาติแล้วก็คนไทยฮะเอาเข้าที่ด้วยเฉยฮะ <laughs> ตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะเอากลเบามาเล่นแล้วนะครับเพราะเป็นช่วงท้ายเกมนะฮะหลายๆคนก็อาจจะมีปืนนะฮะ พอตอนนี้ผมก็มาเล่นกลกันนี่แล้วผมก็เปลี่ยนซองเป็นฟอนซองเอ้ยฟอนกลนะครับตัวนี้อาจจะพูดผิดลนลนๆหน่อย นี่เราก็ยิงม้าไปเลยครับเราได้ซองแฝดมาสวย ผมพาทุกคนมาเล่นบ้านขายของนะฮะเฮ้ย มันล่อนด้วยแล้วบอกเลยบ้านนี้น่าจะโดนโปรแน่นอนครับเพราะว่าผมก็ไม่กล้าขายของเหมือนกันโอ้โหชิบหายละ โดนลุมว่ะ มาเราก็ล่วงครับตกไป ตัวหนึ่งตัวไกลซ้ำเลยกัน นี่แล้วมันออกมาครับแต่เราตั้งบล็อกเล่นฮะ เพราะว่าการที่วางตู้ขายของแถวบ้านเป็นบ้านเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยครับกลัวโปรครับช่วงนี้โปรระบาดเยอะมากครับ พี ซี ฮะ กะว่าจะมีฮะแม่งมาเลยครับไม่น่าพูดถึงโปรแล้ว <laughs> แล้วมันก็มาจริงด้วยครับมาโซนนี้ครับแต่ว่ามันจะมาช่วงประมาณดึกๆหน่อยโปรอ่ะชอบมาช่วงใกล้ๆเที่ยงคืนนะ นี่ โดซี่ด้วย สวยโดซี่ก็ได้แตกหนึ่งตัว โอเคเก็บของครับมันจะมีตัวนึงมาตัวนึง โอเคล่วง สามตัวโอเค แล้วก็ยกซองมาครับเรามาเก็บโดซี่ตรงนี้ด้วยกัน เดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านนะครับ ของเต็มตัวโอ้โหเซ็ตเหล็กด้วยได้เกาะเหล็กมา นี่ไปแล้วจ้า มาทุกคนเดี๋ยวเรามาแถว สนามบินกันนะครับเพราะว่าเหมือนมีคนมีเปิดการ์ดตอนนี้ก็ได้พี่สิบบาทไปเล่นด้วยครับแกก็มานะครับแกก็มาช้าหน่อยไม่ได้มาช่วงที่ ผมตอนเย็นฮะถ้าตอนเย็นๆก็อาจจะนัวหน่อยครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงคืนแล้วฮะเที่ยงคืนแล้วครับทุกคน นี่แล้วเก็บของไปครับนี่ตอนนี้คนก็น้อยด้วยครับเงียบครับแล้วก็ไปเปิด
เอ
ชิวๆแล้วของผมก็เต็มตัวฮะยิงพวกนี้เนี่ย
เอ
ไปกันฮะหวานเจี๊ยบแล้วบอกเลยว่าไอ้ตู้บ้านขายของเนี่ยโปรก็ลงเยอะนะครับเห็นไหมมันโดนโปรยิงครับตอนนี้เนี่ย
มามา
มีม้ามาหนึ่งตัวฮะ ไปครับโอ้โห วิสิบบาทแกเนี่ยมีฟาร์มมาอัพด้วยครับแต่แกก็ไปซื้อรหัสมาใหม่เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวก็ได้ของมาเพียบเลย เจ๋วโอเคไปเดี๋ยวเราไปแอร์เลยดีกว่าครับผมเชื่อว่าเปิดกล่องอะไรนี่มันไม่ค่อยมีอะไรนะฮะเพราะว่าได้เกลือ <laughs> ผมกะว่าจะไปครับพี่เหมือนพี่แกเนี่ยจะไม่ยอมด้วยครับสองตัวนี้ พาม้าเลย ลงหนึ่งครับ ลงสองฮะ โอเคผมไม่แน่ใจว่าเราซองมาหรือเปล่าครับเราดูกล่องกัน นี่ก็ซ้ำไปสองตัวโอ้โหไม่มีอะไรเลยตรงนี้ ศพนี้มีอะไรมั่งซองโอเคเดี๋ยว
ออกมามา
ตอนนี้พวกผมก็ได้กลับมาบ้านเรียบร้อยครับเข้าไปชิงแอร์ชิงอะไรมาทั้งหมดนะครับตอนนี้พี่สิบบาทเราก็ไปแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาทำปกคลิปนะครับ
มันไม่ค่อยมีคนอะ
นี่เรานี่สวยครับเดี๋ยวเราจะไปยิงฮอต่อครับเดี๋ยวผมรอรอฮอเกิดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปยิงฮอกันนะตอนนี้ผมก็ ทำปกคลิปครับนี่สวยปกคลิปของเรา ที่ผมยิงฮอแตกนะครับตอนนี้ก็มีมาสามตัวครับน่าจะเป็นบ้านที่ผมไปกดมันนะฮะโอเค อาจจะโดนลุมแล้วผมตอนนี้ โอเคลงหนึ่งครับ แต่ก็ระวังครับเพราะว่าเหมือนมันจะมีพวกตี้อื่นมาด้วยครับตำนานเยอะเลยฮะ นี่ครับลงสองครับมา ลงสามดิโอ้โหผมไปลงสามโอ้โหแล้วผมก็โดนเลยชิบหายแล้วอันนี้ตำนานฮะโอเคเดี๋ยวเรารีบตายรีบออกมาใหม่แล้วผมก็เจอตัวแล้วครับตอนนี้ยิงฮอขอแร่ที่ขุดแร่พอครับ นี่สวยแล้วก็ล่วงใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ใช่เก็บของหรือเปล่าว่าพวกมันมีเยอะมากครับสี่ตัวโอเคเก็บของกัน เจ๋ว เปลี่ยนปืนโอเคมันจะมีตัวหนึ่งมาข้างหน้าผมครับ เดี๋ยวไล่ล่ามันดีกว่า โอ้โหแล้วผมบอกเลยปืนนี้เป็นปืนที่ยิงกระสุนไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อะฮะ ไปเราตามเลยดีกว่าครับกำกัดกำลังมันครับแล้วก็เหมือนตอนนี้เหมือนจะมีใครไม่รู้บานะครับเป็นน่าเป็นคนไทยนะฮะ ชื่อตัวเอสนะครับผมก็น่าจะเป็น คนนั้นหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ครับว่าใครโอเคเราก็ยิงไปแต่เราไม่ไปเก็บของฮะเราจะไปตรงคุ้มบินฮะ โอ้โหดูดิ อย่างเยอะเลยแต่ผมไม่รู้ว่าเขาตัวไหนนะเดี๋ยวเราตัวที่อยู่ข้างในก่อนเนี่ยมีมีหลายพวกมานะครับ เราหาจังหวะโดดฮะ เพราะว่าผมต้องเปิดไอ้ตัวนี้ก่อน โอเค ล่วงครับ ยังไงมาแล้วหนึ่งตัว นี่ไงคนที่ผมบอก โอ้โหไม่ตกคาม้าตายแบบที่หมายแล้วเรื่องผมโล โอ้โห ไม่โดน โอเคเดี๋ยวรีบตายรีบออกมาครับ เพราะว่าเขาน่าจะเก็บของอยู่ ตอนนี้ผมก็ได้สกาแล้วครับ บอกเลยว่าเจอผมแน่ครับ เขาก็ยังไม่หนีฮะ เก็บของอยู่ด้วย โอเค เอาตัวนี้ก่อน ลงหนึ่ง ผมว่าเขาต้องหิวแน่นอนครับ ต้องมาเอาผมแน่นอน ผมหาเขาก่อนอยู่ตรงไหน เหมือนผมจะเจอเขาเรียบร้อยแล้วฮะ นี่ โอเค ตกคามาเนี่ยบอกไม่รอดเนี่ยแต่วันนี้มันลงแน่นอนครับ โอเค โดนหัว เจ็บ เป็นปืนสลับ นี่ครับ แล้วก็ล่วงไป สวย เหมือนจะมีตัวหนึ่งข้างหลังผมโอ้โห ปืนเต็มด้วย ข้างหลังผมว่ะ โอ้โห ปืนมินิด้วย ผมต้องเอามันก่อนนะ งั้นโดนแน่ฮะ โอเค เราก็ล่วงไปฮะเขาล่วงหมด สวยฮะ แล้วผมบอกเลยว่าถ้าคนนี้เขามาคนเดียวเขามีพวกอื่นมาผมอาจจะว่ากับเขาไหวฮะ ว่าตอนนี้เพื่อนผมก็โล นี่ก็เก็บของฮะ อาจจะเราเคลียร์ของให้หมดแล้วเราก็กลับบ้านกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้เคลียร์ของเก็บของเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปทุกคนก็ลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับ ดูดิปืนเต็มกล่องเลย <laughs> ก็บอกเลยนี่หวานเจี๊ยบโอเคแล้วเราไปเจอกันใหม่นะครับทุกคน ใครลืมชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะ